4ราศีใดบ้าง ฟ้าเริ่มเปิด เตรียมรับทรัพย์รับโชค ช่วงครึ่งปีหลัง พ.ศ. 2564 นี้ เตรียมเฮงเฮงรวยรวย 4ราศีในครึ่งปีหลังของปี 2564 ที่ฝ่าฟันมรสุมชีวิตอุปสรรคนานับประการได้เวลาฟ้าบรรเจิดเปิดรับทรัพย์รับโชคแล้วเรามาดูกันเลยครับว่ามีราศีใดบ้าง ราศีแรกราศีเมษ ระหว่างวันที่ 14 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ในปีที่ผ่านมาจนถึงต้นปีของปีนี้เรื่องการงานของชาวราศีเมษ จะเป็นปีที่ค่อนข้างเหนื่อย ต้องอดต้องทนให้มากๆการงานช่วงปีนี้ก็จะยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ เรียกว่าเป็นภาวะที่ถูกบังคับจิตใจและต้องทนจำยอม ก็ถือว่าเรื่องงานปีนี้ก็ยังหนักเอาเรื่องอยู่ทีเดียวแต่ถ้าคิดว่าไม่เอาแล้วไม่ทนต่อไปอีกแล้วไปสู้เอาดาบหน้าดีกว่าก็มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานแต่เปลี่ยนแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นก้าวหน้าขึ้นมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน แต่ก็ค่อนข้างเหนื่อยเอามากๆเลยเหมือนกันปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับคนหรือเพื่อนร่วมงานซะเป็นส่วนมากแต่ถ้าอดทนสู้ต่อไปปัญหาเหล่านี้ก็จะเริ่มคลี่คลายและผ่านพ้นไปได้ ส่วนเรื่องของความรักชาวราศีเมษที่โสดก็มีโอกาสพบรักกับคนที่มีอายุมากกว่าเกือบ10 ปีเลยทีเดียว แต่ใครที่มีคู่อยู่แล้วควรใส่ใจคู่ของตนเองให้ดีพยายามพูดกันด้วยเหตุด้วยผลลดความเกรี้ยวกราดทางอารมณ์ลงบ้างก็ดีคู่รักมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยควรดูแลกันให้ดีๆเรื่องโชคลาภช่วงกลางปีจะมีโชคลาภเข้ามา จะเปิดรับโชคจากผู้ใหญ่มีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกตกทอดก็เป็นไปได้ สรุปแล้วชาวราศีเมษในช่วงครึ่งปีหลังนี้เรื่องความวุ่นวายในที่ทำงานปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบๆข้างหรือเพื่อนร่วมงานก็จะผ่านพ้นไปได้จะมีโชคลาภเข้ามามีผู้ใหญ่เป็นคนนำโชคลาภมาให้ มีเกณฑ์การเปลี่ยนงานแต่ถ้าได้เปลี่ยนงานแล้วก็จะดีขึ้นก้าวหน้าขึ้น ก็ขอให้ครึ่งปีหลังนี้ของชาวราศีเมษปังๆเฮงๆรวยๆนะครับ ราศีที่2ราศีเมถุน ระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 16 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนจะถือว่าเป็นปีแห่งความเจริญรุ่งเรือง เป็นราศีที่ถือว่าพ้นเคราะห์พ้นกรรมสักที หลังจากฝ่าฟันอุปสรรคมานานหลายปี ในปีนี้ของชาวราศีเมถุนถือว่าดวงเปิดแล้ว เคราะห์กรรมต่างๆที่ประสบมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุกข์โศกโรคภัย ผิดหวังเสียใจ การถูกหลอกถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบ นั้นจะหมดไปจะผ่านพ้นไป หลังจากนี้ความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าจะเข้ามาแทนที่ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หากใครที่คิดอยากทำธุรกิจส่วนตัว ปีนี้มีโอกาสก้าวหน้าและประสบความสำเร็จ แต่ก็ต้องใช้ความพยายามและความอดทนต่อสู้ให้มากๆ เพราะทุกอย่างไม่ได้มาแบบง่ายๆ ชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะนำความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองมาให้ เรื่องการเงิน ปีนี้การเงินของชาวเมถุนก็ยังมีจับจ่ายใช้สอยอย่างสบายๆ ถึงแม้จะรู้สึกว่ามันตึงมือไปบ้าง แต่ถ้ารู้จักใช้รู้จักจ่ายไม่สุรุ่ยสุร่ายหรือจับจ่ายใช้สอยไปกับสิ่งที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น คำนวณรายรับรายจ่ายให้ดี ถ้ามีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายด้วยแล้วก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างสบายๆ เรื่องการงานของชาวเมถุนในครึ่งปีหลังนี้ คนที่ตกงานหรือว่างงานอยู่ จะมีเกณฑ์ได้งานทำ แต่สำหรับคนที่มีงานทำอยู่แล้ว มีความรู้สึกอยากเปลี่ยนงาน อยากหางานที่มีความถนัดความเจริญก้าวหน้ากว่างานเก่า อยากให้ใช้ความสามารถที่มีอยู่ให้เต็มที่ให้ถูกกับงาน ให้มากกว่าเดิม แต่ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ควรคิดให้รอบคอบถ้วนที ถ้ายังไม่ได้งานใหม่ ก็อย่าลาออกจากงานเก่า ทนทนทำไปก่อน แต่ตามดวงชะตาชีวิตของชาวเมถุนปีนี้มีพลังและความทะเยอทะยานอยากที่คิดจะไปเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องความรักของชาวเมถุนในปีนี้ จะมีเกณฑ์เหน็ดเหนื่อย และต้องอดทนกับปัญหาวุ่นวายต่างๆในครอบครัว แต่ถ้าอดทนให้มันผ่านพ้นไปได้ และใช้สติควบคุมอารมณ์ให้มากๆ ปัญหาต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้ ก็จะยังคงรักษาสภาพครอบครัวเอาไว้ได้ ซึ่งหลังจากนั้นชีวิตรักก็จะราบรื่นสดใส เรื่องของสุขภาพในปีนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมีเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆ เป็นได้ก็หายได้เอง ควรออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ เรื่องโชคลาภของชาวราศีเมถุนปีนี้ถือว่าค่อนข้างดี มีโอกาสจะได้รับโชคจากบรรพบุรุษ สรุปแล้ว ชาวเมถุนนั้นครึ่งปีหลังนี้ดวงขยับก้าวหน้า ปัญหาติดๆขัดๆน้อยลง มีพลังที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ราศีที่3 ราศีธนู ระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 มกราคม ชาวราศีธนูในปีนี้จะเป็นปีที่พ้นเคราะห์พ้นโศก อะไรที่เป็นปัญหาก็จะหมดไป การเงินจะดีมากๆ มีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่งเลยทีเดียว แต่ต้องวิ่งเข้าหาโอกาส ถ้านั่งรออยู่เฉยๆก็เปล่าประโยชน์ โอกาสทุกอย่างต้องไขว่คว้าเอาไว้ อย่าปล่อยให้หลุดลอยไป มีเกณฑ์มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ติดขัดไปตลอด ก็มีบ้างที่ติดขัดหรือตึงมือ แต่จะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้อง มีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเงินทองเพื่อเป็นการลงทุนหรือขยับขยายกิจการ อาจจะต้องกล้าที่จะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น หรือกู้หนี้ยืมสินเพื่อรักษาสภาพคล่องทางการเงินให้ผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้ แต่การเจรจาก็จะมีข่าวดีคุ้มค่ากับความเหนื่อยที่ทุ่มเทลงไป เรื่องปัญหาความเครียดวิตกกังวลก็จะเริ่มคลี่คลาย เรื่องความรักในช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนัก เพราะมีปัญหาอื่นที่หนักหนาสาหัสกว่าให้สนใจ จึงทำให้ความรักช่วงนี้ค่อนข้างจืดจางลงไป เพราะทุ่มเทกับงานจนไม่ค่อยมีเวลาให้ จนบางทีคนรักก็อาจจะโบกมือบายบายให้ก็ได้ เรื่องของโชคลาภจะได้โชคลาภจากคนป่วยหรือคนพิการ ได้โชคจากต่างถิ่น แนะนำให้ทำบุญลงศพ เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา และเปิดโชคให้แก่ตัวเองด้วย สรุปแล้ว ชาวราศีธนู การเจรจาต่างๆ จะเริ่มมีข่าวดี คุ้มค่ากับสิ่งที่ทุ่มเทลงไป เรื่องกุ้มเรื่องเครียดก็จะคลี่คลายไปได้ครับ ราศีสุดท้ายคือราศีมังกร ระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร ใครตกงานหรือว่างงานอยู่ ให้รีบเข้าไปสมัครเลย มีโอกาสได้ทำงานใหม่ๆ จะมีงานใหญ่รออยู่ หรือจะทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ ตามดวงชะตาดูเหมือนจะมีรายได้หลายทาง อาจจะทั้งงานประจำและงานเสริม แต่จะต้องเหนื่อยหน่อย แต่ก็เพื่อความมั่นคงในชีวิต ก็ต้องอดต้องทน แต่คนราศีมังกรเป็นคนที่อึดที่ทนอยู่แล้ว ปีนี้ชาวมังกรถือว่าการงานการเงินคึกคัก แน่นทั้งงานแน่นทั้งเงินตลอดทั้งปีเลยทีเดียว ชาวราศีมังกรในครึ่งปีหลังนี้เป็นปีที่ดีครับ จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ช่วงปลายปลายปีก็จะมีปัญหาติดติดขัดขัดอยู่บ้าง ก็หาทางรับมือไว้ให้ดี ปัญหาทุกอย่างก็จะมีทางออกไปได้ด้วยดีครับ เรื่องการเงิน ชาวราศีมังกรปีนี้การเงินค่อนข้างตึงมือ จะค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยกับการหาเงิน การหมุนเงิน ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจมีเกณฑ์ต้องหาเงินมาเพื่อการลงทุน หรือขยับขยายกิจการ ปรับปรุงโครงสร้างต่างๆในองค์กร แต่ก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย ให้ผ่านพ้นไปได้ เรื่องของความรักช่วงนี้จะมีปัญหารุกรามบานปลาย หากไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเอง อาจจะมีปัญหาหย่าร้างได้ ดังนั้นต้องอดทนอดกลั้นเอาไว้ให้มากๆ หากควบคุมอารมณ์ไว้ไม่อยู่ คำพูดคำจาที่พูดออกมา ก็จะทำร้ายจิตใจผู้ฟังได้ ควรใช้สติควบคุมตัวเองให้จงหนัก เรื่องของสุขภาพช่วงนี้มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยทั้งตนเองและครอบครัว ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง มีเกณฑ์กระดูกแตกกระดูกร้าว มีเกณฑ์ต้องเข้ารับการผ่าตัด เพราะฉะนั้นห้ามประมาทโดยเด็ดขาด ต้องใช้สติให้มากๆนะครับในช่วงปีนี้ เรื่องโชคลาภมีโอกาสได้รับโชคลาภจากเด็กๆ เช่นบุตรหรือลูกหลาน จะนำโชคลาภมาให้ ถ้าจะเสี่ยงโชคก็อาจจะให้ลูกหลานเลือกให้หยิบให้ก็จะดี มีโอกาสรับโชคจากการเสี่ยงครับ สรุปแล้วชาวราศีมังกรตามเกณฑ์ชะตานั้นปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามาก็จะคลี่คลายลงไปได้ ชีวิตโชคชะตาจะเริ่มต้นเดินหน้าไปในทางที่ดีขึ้นครับ ครับ ตามดวงชะตาราศีที่บอกมาทั้ง4ราศีนั้น ก็อาจจะมีถูกบ้างผิดบ้าง เพราะทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะประกอบไปด้วย วันเดือนปีเกิด และเวลาตกฟาก บุญธรรมกรรมแต่ง บางครั้งเราก็จะเห็นว่าทำไมราศีเดียวกัน บางคนดี บางคนกลับมีแต่ปัญหา ทุกอย่างก็อยู่ที่ดุลพินิจและวิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ ถึงอย่างไรแล้วชีวิตของแต่ละคนก็ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของคุณด้วย คือคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของเราเอง ไม่วันใดก็วันหนึ่งอย่างแน่นอนล่ะครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบในสาระประโยชน์ที่ทางช่องเปิดเบิ่ง ชาแนล ของเรานำมาฝากในครั้งนี้ ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ